สวัสดีครับ ขอบคุณพี่แสนมากครับ เอาผักมาให้เยอะมากเลย เยอะมากกว่าที่คิดอีกครับ เยอะมากๆ เยอะสุดๆเลย ขอบคุณในน้ำใจของพี่แสนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปกระจายตามศูนย์ผู้อพยพต่างๆนะครับ ขอบคุณมากครับ มะละกอ สับปะรด ผักกาดขาว แตง โอ้ ดอกแค บวบ มะนาว พริก มันอะไรก็ไม่รู้ ตะไคร้หอม ผักบุ้ง มะเขือยาว ขิง ผักบุ้ง กะหล่ำปี มันเทศ แล้วก็อันนู้น ตะไคร้ อันนี้บักหุ่งบักกอ ผักชีหูกระต่าย ดอกหอม ยอดฟักแม้ว อ๋อ โอ้ย เยอะเลย เยอะ ครบมาก อันนี้อะไรนะ สะระแหน่ สะเดา โอ้ เยอะจริง ถั่วฝักยาว ผักชี เยอะมาก โอ้ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากๆเลยครับ
นี่เนี่ยลุงน่าจะเป็นพ่อ